ไม่ครั้งที่แล้วมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้ป่ะ
ที่แล้วอยากกินรสด่วนอ่ะ
กินไหมพี่มี
จริงเหรอ
นี่
ปกติ
ใช่ไหม
เป็นแต่รสด่วน ใช่
จริงป่ะทำไมอ่ะใจเย็นๆไม่ได้หรอทำไมต้องรสด่วนเลยอะ
ใจเย็น
หน้าหนู
เพราะว่ามันจะ
เรารู้กันแค่สอง
คน
ทุกคนแล้วเราก็มีนี่
เจ้าชู้
กินไหมทำไมมันน่ากลัวจังอ่ะมันใช้ใหญ่ไปปะ
เฮ้ยนอนนี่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 
ทุกคนมันน่ากลัวหนูขอโทษใครกลัวแมลงมั่งไม่ได้กิน
มีหนึ่ง
ใช่ secret ต้องมาแล้ว
แต่อร่อย
ตอนที่เลย
หนูเพิ่งรู้ตัวมันใหญ่ครั้งที่แล้วมันไม่ได้ใหญ่ครั้งนี้ทุกคนหนูเคยสั่งแล้ว
กล่องที่มี secret นะคะ
อ๋อมันเกี่ยวมันเกี่ยวค่ะหนู
แต่ว่าขอแล้ว จริงไหมเนี่ย จังเลย
แอร์แล้ว
เสียงใครกรี๊ดอ่ะเจลลี่เจลลี่กรี๊ดไม่ถ้าเจลลี่กรี๊ดมันต้องเสียงแบบหูแตก
อุ้ยอ้าวว่าเจลลี่เหรอ
ว่าเจลลี่และเอมมี่
เอออืม
คือหนูสั่งกรอบมันมีร้านนี้มันมีระดับแบบกรอบแบบหนึ่งแบบสองกับกรอบกรอบหนูสั่งกรอบกรอบ
อุ้ยในนี้ก็ถามว่า
คำแน่ใจปะ
ซื้อคัตเตอร์ใหม่ไหมคัตเตอร์แต่ลี่
แต่หนูชอบสิ่งที่ชอบกินที่สุดก็คืออันนี้
เนาะรสด่วนอร่อยอะ
ไม่หนูชอบกินผัก
เอ้า
ไม่
หืมผักเค็มมาก แต่อร่อยชอบ ไม่มีใครได้ยินเท่ากับไม่รู้น่ากลัวพี่ปัง
เหมือนเรา
หนูกลัว
เราต้องหลับตาตอนกิน
พี่เน่ไม่รู้จัก
เกรงใจพี่
ไม่มันจะไม่ค่ะ
เทียบกับเซ็ตนั้นที่เราซื้อเทียบเซ็ตน้อยไปเลย
ไม่ชอบ
หนูจำคอของฮิโรโนะไม่ได้มาแล้ว
อืมน่ากลัว
ฮิโรโนะมี
หัวอร่อยข้าวเหนียวเราเห็น
ซื้อตัวใหญ่
อืม
ไม่มีที่เก็บ
หนึ่งก็คือระดับหนึ่ง
ใช่
พอเหอะจะเป็นโรคไต
แต่มอลลี่ตัวใหญ่ก็น่ารัก
ถ้าซินดี้มีปืนสองอัน ซินดี้จะแบ่งให้พี่ๆหนึ่งอัน เราจะได้มีกันและกัน
ได้ไปเอ้า ไม่ซ้
อร่อยอ่ะ
แต่จริงๆตาก็จะไม่
ก็เรื่องของโอ้โหโอ้ยมันคาแมลงสาบเลยดูสิ
หนูแค่มากินหนูแค่มากินโชว์
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนส่งอีกก็ให้หมดเลยสามสิบสองกล่องก็บอกให้หมดเลยใครอะไร
ลองกินแมงป่องครั้งแรกกินแมงป่องกันไหม
เคยกินแล้ว
ด่า
ไม่ซ้ำเหลือตัวสุดท้าย
จริงเหรออร่อยปะ
โอ้ โอ้ไม่
มันน้อย
มันมีแต่แบบแข็งแบบแข็ง
ไม่เอาแล้ว
ตัวหนึ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าตัวเนี้ยไม่ซ้ำ
ครบบล็อกแบบยาว secret ด้วย
เหมือนหนูแค่มากินให้คนดู
ตัวนี้ห้ามซ้ำ
แผ่ที่คอหายังยังครับ
เฮ้ยทำไมตัวนี้สีอ่อน
ไม่อยากกินกุ้งเต้นอ่ะ กุ้งไม่เต้น หนูเต้นเอง
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ หนู
ถ้าหนูเต้นเอง กุ้งไม่เต้น หนูเต้นเอง
อ๋อ
กุ้งไม่เต้น
เอ็นดูหน้าแพทอะมันอึ้งอะ
นี่มีเพื่อนเป็น
ฉันไม่ใช่แกแพท
เอา
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้พลาดพิง
มากล่าวหาผมแบบนี้ได้ยังไง
ขาดอ่ะ ว้านี่ไปพด
มา
พุทธพุทธ
เฮ้
ไปพุทธพัด
อืม
ไปพุทธ
เฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
เหมือนนกเลย เขาหาว่าหนูเหมือนนก
สี่เป็นยี่สี่
มันยูนิ
ไม่พอยาไส้
ของฉันนะมัน